เลขเด็ดปฏิทินจีน สี่ ฉบับ ส่องลุ้นโชค งวด หนึ่ง กรกฎาคม หกห้า เลขปฏิทินจีน อีกหนึ่งตัวเลขที่เหล่าคอหวย นักเสี่ยงโชคให้ความสนใจ นำไปตีเลขเด็ด ลุ้นโชคออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ในแต่ละงวด มาดูกันว่าเลขเด็ดปฏิทินจีน งวดประจำวันศุกร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกห้า จะมีเลขอะไรกันบ้าง โดยผู้ใช้ TikTok บัญชีนิด underscore นิด underscore สี่เก้า ได้แชร์คลิปแบ่งปันเลขแนวทางปฏิทินจีน งวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกห้า จำนวน สี่ ฉบับให้ไปตีเลขเด็ดกัน